สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel วันนี้ผมจะมารีวิวระบบน้ำสปริงเกอร์ ในอาณาจักรแห่งใหม่ของผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้การติดตั้งสปริงเกอร์วันนี้ก็จะมีไอเดียให้ทุกคนได้ชมแล้วก็แชร์กันและหัวใจหลักสำคัญของระบบน้ำสปริงเกอร์ก็คือปั๊มน้ำวันนี้ผมมีปั๊มน้ำจะมาแนะนำเป็นปั๊มที่เหมาะสำหรับสปริงเกอร์เลยซึ่งมีแรงดันที่ดีประหยัดไฟนะครับและในเรื่องของราคาถูกมากๆปั๊มตัวไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวสปริงเกอร์ให้เสร็จก่อนนะครับมาตัวสปริงเกอร์ในวันนี้นะครับผมจะใช้ตัวสปริงเกอร์ค่อนข้างที่จะให้เม็ดใหญ่ปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าปั๊มที่มาใช้ในวันนี้มันแรงมากๆแทบจะทำให้ตัวสปริงเกอร์พังได้เลยเพราะว่าในเรื่องของจำนวนหัวสปริงเกอร์ที่ผมเตรียมไว้วันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้อยนะครับประมาณ20หัวท่อ main หรือท่อย่อยที่มาจากท่อ main ใหญ่ๆขนาดที่ผมใช้ในวันนี้นะครับขนาด6หุ่นหรือ3/4ซึ่งมีเทคนิคนะครับดีๆให้ทุกคนได้มาเรียนรู้กันอีกท่อ1ท่อนมันจะมีความยาวอยู่ที่4เมตรและปลายท่อ1ฝั่งมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะบานเอาไว้ในกรณีที่เราจะต่อท่อนะครับยาวๆแบบนี้แต่ในกรณีนี้นะครับเราจะต้องใส่3ทางนะครับแบบนี้ปกตินะครับเราต้องตัดเพื่อที่จะสวม3ทางเข้าไปนะครับเทคนิคตัวอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปตัดให้นะครับไปหาเศษออกมาประมาณสัก20เซนนะครับให้สวมเข้าไป สวมเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ค่อยสวม3ทางนะครับก็สวมเข้าไปนะครับแค่นี้เองนะเราไม่ต้องไปตัดมันเลยผมจะไม่ใส่กาวนะครับจะทำการตอกเอาทั้งหมดเลย และหัวใจหลักสำคัญในระบบน้ำสปริงเกอร์ก็คือปั๊มเป็นตัวขับเคลื่อนน้ำไปยังหัวสปริงเกอร์ต่างๆปั๊มต้องมีประสิทธิภาพที่มีแรงดันน้ำที่ค่อนข้างที่จะสูงการประหยัดไฟนะครับในเรื่องของเสียงเป็นสิ่งสำคัญวันนี้ผมมานำเสนอ Eco Model รุ่น ACML-1505S ซึ่งประสิทธิภาพการส่งน้ำของเขาได้ไกลมากๆผมได้ทำการติดตั้งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานผมก็ได้ถ่ายทำบางส่วนเดี๋ยว ความแรง เรื่องการดูดน้ำของเขานะครับว่ามันจะ โอเคขนาดไหนนะครับ นี่คือประสิทธิภาพของปั๊มรุ่น Eco Model ตัว Eco Model รุ่นนี้น้ำแรงมากๆ ประหยัดไฟสำหรับใครเกษตรกรที่อยู่ตามอาจจะอยู่ในปลายสายอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ไฟก็อาจจะเดินทางไปอาจจะได้น้อย ไฟอาจจะไม่ถึง 220 โวลต์ ตัวนี้นะครับรองรับไฟตกอยู่ที่ 198 โวลต์กันเลยทีเดียว ก็สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพแบบนี้ รุ่นนี้นะครับสามารถส่งน้ำสูงได้ 8.8 จนถึงเกือบ20 เมตร รุ่นนี้ถือว่าเอาไปใช้กันแบบในสวนแบบให้หนำใจเลยนะครับ ติดหัวสปริงเกอร์นะครับ 20-30 หัวขับได้สบายๆนะครับ แรงมาก ปั๊มตัวนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 2 แรง สามารถเติมแท้งนะครับ 200 ถึง 600 ลิตรต่อนาทีนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเติมน้ำลงแท้งนะครับ นี่คือการทดสอบปั๊ม 2 แรงนะครับ ท่อน้ำออก 6 หุนหรือ 3/4 2 รูนะครับ ก็คือความแรงประมาณนี้นะครับ ผมยังกังวลว่าในเรื่องของถ้าขับเข้าไปในสปริงเกอร์นะครับ มันจะพังหรือเปล่าสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาลองดู อันนี้คือทดสอบให้เห็นก่อนว่าประสิทธิภาพนะครับ ว่ามันแรงขนาดไหนสำหรับใครบางคนอาจจะเอาไปทำน้ำพุหรือว่าบำบัดน้ำต่างๆนะ ก็สามารถเอาไปทำแบบนี้ได้ หลังจากที่ติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผมต้องวางกล้องอยู่ไกลเลยนะฮะสปริงเกอร์ตัวนี้จะเป็นสปริงเกอร์ที่ ให้น้ำค่อนข้างที่เยอะแล้วก็วงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แถวหนึ่งนะครับ 12 หัวนะครับ ท่อ 6 หุนหรือ 3/4 นะครับ ขับไปถึงนู่นเลยนะครับ ถึงปลายนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดูตรงปลายๆเนาะว่ามันจะขนาดไหน ปั๊มอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ต่อ 3/4 มานะครับ ผ่านหัวสปริงเกอร์อยู่ 5 หัวนะครับ มีตัวล้มอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลายท่อนะ ผมได้ทำการเปิดทิ้งนะครับ เปิดทิ้งเนื่องด้วยปั๊ม กำลังเขาเหลือมากๆนะครับ ถ้าผมไม่เปิดทิ้ง ก็จะทำให้ท่อที่ผมไม่ได้ใส่กาวเนี่ยมันหลุด ผมก็เลยทำการเปิดทิ้งหน่อย เพราะว่าน้ำมันแรงมากๆนะครับ อันนี้ คือมันขับด้วยมันแรงมาก คือสามารถขับหัวสปริงเกอร์ไปอีกประมาณ 10 ถึง 20 หัวได้เลยนะครับ ถ้าเราต่อท่อใหญ่นะ แต่นี้เราต่อท่อเล็กมา หัวสปริงเกอร์จะมีอยู่ 2 แบบนะ อันนี้เป็นแบบ ที่ค่อนข้างให้น้ำเม็ดใหญ่ แล้วก็วงกว้าง อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ เหมือนจะไหลน้อย ที่ไหลน้อยเพราะว่ารูเขาเล็ก การให้ปริมาณน้ำเขาน้อย เม็ดฝนเม็ดน้ำเนี่ยคือก็จะเป็นฝอยๆ นี่คือปลายสุดของท่อมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมันเกี่ยวกับหัวสปริงเกอร์นะ ถ้าเราใส่หัวสปริงเกอร์ที่เป็นแบบให้เม็ดใหญ่นะครับ น้ำก็จะพุ่งมากกว่านี้ แต่ด้วยสปริงเกอร์ตัวนี้มันจะเอกลักษณ์ของเขาก็จะไม่กว้าง ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งระบบสปริงเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนนะครับ ที่ต้องการติดสปริงเกอร์อาจจะเอาไปใช้ในสวนต้นไม้สวนผลไม้นะครับสวนผักอะไรต่างๆ ก็สามารถนำไปใช้ได้ ก็ข้อสรุปนะครับที่สำคัญเลยหัวใจหลักสำคัญก็คือเจ้าตัวนี้นำมาใช้นะครับ ค่อนข้างที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับสวนที่ใหญ่ๆนะครับ ขนาดกลางหรือไปใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ในการ run ปั๊มครั้งหนึ่งนะครับ สามารถขับสปริงเกอร์อย่างน้อยเลยนะ 30-40 หัวนะครับ แต่ขนาดท่อนะครับก็ต้องทำให้ balance ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ท่อเล็กเกินไปนะครับ การส่งน้ำนะครับไปที่ไกลๆมันก็จะส่งได้น้อย แรงดันก็จะอาจจะต่ำไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูที่ท่อด้วยนะครับ 30 หัว 40 หัวใส่สบายเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวในเรื่องของระบบพวกหัวสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าผมมีหัวสปริงเกอร์หลายแบบต้นไม้แต่ละตัวก็การรับน้ำหรือรัศมีการให้น้ำอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เดี๋ยวจะมีเทคนิคมาบอกกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตโนมัติด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะผมก็อยากจะรดน้ำให้กับต้นไม้อะไรต่างๆ ผมก็สามารถผ่านมือถือได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ